ตำตำดาวตำสมตำตำตำดำตำสมตำเอาตำสมตำตำสมตำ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 โอ้โหตำตำกระตำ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 พ่อค้าหน้ามนนะครับเพิ่งเปิดร้านได้วันเดียวอร่อยไม่อร่อยบอกต่อกันด้วยนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะคะชิมได้นะพ่อค้าหน้าหวานนะดาวมงคลครับ สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ FC บรรยากาศยามเย็นนะคะวันนี้น้องดาวอาบน้ำนะคะแต่งตัวหล่อๆเพื่อจะไปเป็นพ่อครัวโอ้พ่อขวาพะนะพ่อครัวค่ะพ่อครัว
เอา
พ่อครัวดาวมงคล
เอาลง
พ่อครัวสุดหล่อ
ลง
นะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันว่าเราเตรียมอุปกรณ์
เดี๋ยว อาบน้ำแล้วกัน
บอก
จะไปมึงพร้อมกันมั้ง
กำลังว่าสิไปเบิ่งอุปกรณ์ไม่หายตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวไปมึงพร้อมกัน
หน้าตาตื่นเต้นตื่นเต้น
ลุกขึ้นมาลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
กินอ้วนไรยกล้อกับอะไร เอาถอยมึงก็ไปเรื่องก็ไปน้อง เอา
กินมาได้ได้ลูกให้มันใหญ่ก่อน
น้อย
ให้กอไผ่มันใหญ่ก่อนครับ
ถอย
สดชื่นมารู้ตัวดำเมี่ยมเลย
เอา
ตัวดำเมี่ยมเลยลูกชายใครหว่า
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ย ไปกำลังขึ้นถอย
ดาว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  โอ้ยแบบไผ่บ่ใหญ่หย่อนลูกเฮี้ยนนี่แหละค่ะ เอาแล้วมันสิปงแน่ก็กินอีกแล้วนั่นนั่น นั่น
ฮะอุ้ย มันละมั้ง ฮะ
ไปลูกไป ไป
ฮะ อันนี้แม่พี่ไปยัง
หวัดดียังว่ายังไม่หวัดดีเลยมัวแต่อาบน้ำกินน้ำสวัสดีครับ
เดี๋ยว ครับ
กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกดอกแดก <laughs> สวัสดีครับเย้เราไปดูอุปกรณ์กันค่ะว่าน้องดาวเตรียมอะไรไว้บ้าง
สวย ครับเสียงด้วย
พ่อใหญ่เติงในถังนั่นนะไปซื้อเฮ็ดหยัง ไปทั้งปูน ไป ไปลูกไป ไปลูกไป พอครัวเตรียมตัว เตรียมความพร้อมครับ
เอา
เฮ้ยลูกข่อยหัวตำส้มเด้อมื้อนี้ตำส้มได้300พุ่นได้มื้อนี้
มันนี่เป็นกุ๊กเอง
มื้อนี้เป็นคุกกุ๊กโอ้คุกไปแล้วกุ๊กเองมื้อนี้ เดี๋ยวไปงานสร้างสิไปตำผ้าไปเปิดบูธขายตำบักหุ่ง นะว่าเราหัวเดี๋ยวพระเติงก็สิได้ซิมเดี๋ยว เดี๋ยว ว่าเราก็อยากหัวเสียงพระเติงหัว ว่าแล้วพระเติงบ่เสีย เดี๋ยวอ้วนสิพัดข้าวให้พระเติงกิน มา มาครับมาสุดเลาะ พอคั่วหัวกะทิ บ่แม่นพอคั่วหัวปลานี่พอคั่วหัวกะทิเรามารุ้นกันอุปกรณ์ แซ่บที่สุดละเนาะ สุดฝีมือเลยอุปกรณ์เด้อค่ะมีกระทะ แล้วก็มีเตาแก๊สโอ้ยพระเติงขาดตะหลิว
ลิ้วเนี่ยตะลิ้วเนี่ย
ตะหลิวให้แน่ค่ะดาวสิมาพัดเขาให้พระเติงกับพระเจ๊กิน
โอ้ยมัดหัวอย่างดีเลย
เบ้ยพอควรเนาะ <laughs> ย่านผมหล่นใส่ย่านลูกค้าตีว่ามีผม มีโคกพร้อมสากครับตำบกฮุง
มามามา
เพิ่นย่านต้นหมูมีเพิ่นตาย เดี๋ยวแม่ว่าเอาตะหลิวให้ อย่าเคาะดังเลยเด้อพอคั่วเด้อ อย่าเคาะดังเลยเด้อลูก ดาวแนมย่ามพัดเข่าอย่าเคาะตะหลิว จังสี่เด้อมันคือแม่ครัวผู้เชี่ยวชาญโพด
มันกล้องมันชัดบ่
ชัดอยู่แต่ว่า มันตำอ้อย มันใกล้อ้อยโพดลูกสิหอมอ้อยนี่เปิดไปแล้วพอคั่วหัวปลา
มา
ไปแล้วไปพัดอยู่กลางสนามตัว
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน
โอ้โอ้
เดี๋ยวใจเย็นอุปกรณ์เตรียมมาแล้ว
โอ้ โอ้อุปกรณ์เตรียมไปแล้ว เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
ครับสวย ครับ กล้องมันอยู่พี่ครับสวยครับ
ย้อนแสงพ่อ
ครับ
ย้อนแสง
ลงออก
ย้อนแสง มันย้อนแสง มันย้อนแสงดินเตตะเวน
พี่ไหมพี่นะ
แต่คอยไปอยู่ทั้งนั้นได้อยู่
พี่ มาแล้วมาเนี่ย
มาครับ
เตรียมไปแล้ว
พอคั่วหัวปลาครับ
มีอุปกรณ์
อุปกรณ์นะคะวันนี้เราจะเปิดตำถั่วตำมั่วตำแตง ตำซัว
เฮ้ยเดี๋ยวจะพูด
ตำปลา
ใช่
ตำทุกอย่างตำทะเลตำกุ้งสด
แม่ FC ก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ
ใช่
ใต้ลิงก์นะใต้
อร่อยไหมอร่อยก็คอมเมนต์มาด้วยบอกด้วยนะคะ
คอม เมนต์มาเลยเอาครับก่อน
บอแสบบอแสบนัวบอนัวบอกแม่ซี่คอมเมนต์มาพร้อม
ครับ สวัสดีครับ
โอ้เอาทาจับสากเบิ้งทาจับสากเบิ้ง
เพื่อให้กำลังใจ เอาจับ แน่น ใจเย็น เอาให้รางวัลก่อน เอาเลยก่อนเอา ครับ
โคกแรกนะคะตำบักแตงค่ะตำบักแตง
เอาลงนั่งดีๆ
เอาตำโคกโคกโคกตำตำตำ ตำตำตำเอา ตำบักแตงนะครับตำบักแตงโอ้เสียงตำโคกแม่เป็นตะนวดแท้ <laughs> อ้าวต่อไปตำบักทั่ว
เอาตำบักทั่วมาพี่
ออกลง ลงอย่าไปต้องไปซิมไม่ต้องไปซิมลง เอาตำบักทั่ว
ตำ
โอ้บีบักเขียเทศใส่โคกบีบักเขียเทศใส่ปากโคก บักเขียเทศมันบ่แตกโคกสากสากโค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 กสากสากตำทั่วตำแตงเร็วๆตำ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 ไอ้ยัวยัวตำซัวกับตำซัวตำซัวซัวซัวตำซัวซัว ตำซัว โอ้ บันนี้เรือตำยังเอาตำกุ้งสดบาทนี่
ตำกุ้งสดบ่
แม่นค่ะ
เอารางวัลก่อน เอาครับ
เอาตำกุ้งสดบาทนี่ตำกุ้งสด เอาตำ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  ตำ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยขายดีจนครบความตำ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 พ่อข้าตำสมพ่อข้าตำสมพ่อข้าตำสมกับตำสมตำสมพ่อข้าตำสมเบ้ยถ้ายืนตำประคุงไหมพี่น้อง กินขาดครับเอา
เอานิ่ง เอาตำตำเด้อ
ตำตำสมตำเอาตำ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 ดาวตำสมดาวตำสมดาวตำสมตำสมโอ้ครบความตำดีจนควักความครบความพี่น้อง
เอาไหมเอาเอา เอา
เอาดาวตำสมตำตำตำดาวตำสมตำตำตำดำตำสมตำเอาตำสมตำตำสมตำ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 โอ้โห พ่อค้าหน้ามนคนหน้าหวานครับ มีนามว่าดาวมงคลครับพ่อค้าส้มตำชั้นเยี่ยมครับรสเด็ดแม่แม่ FC เชิญมาแวะมาชิมได้นะครับ พ่อค้าดาวมงคล ส้มตำรสเลิศตำตำตำตะลำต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 ำกระตะตำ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  <laughs> เก่งแต่ว่า แม่แม่ FC สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าอร่อยไม่อร่อยยังไงนะคะจะได้ปรับปรุงนะคะเพราะว่าพ่อค้าเพิ่งเปิดร้านได้1 วันนะคะไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะตำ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 พ่อค้าหน้ามนนะคะเพิ่งเปิดร้านได้วันเดียวอร่อยไม่อร่อยบอกต่อกันด้วยนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะคะชิมได้นะพ่อค้าหน้าหวานนะดาวมงคลครับ ตำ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 เออตำตำเออเออยั่วยั่วลูกยั่วเออเออยั่วลูกยั่วเออเออโอ้ยพ่อค้าขายดิบขายดีคกความคกหายโอ้แซ่บคักตำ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  ตำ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 พ่อค้าตำสมเอาตำตำตำ โอ้ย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 เนาะขายดิบขายดีคกความคกหายโอ้ย คักขนาดว่าพ่อค้านี่ขายมือละ100คกเนาะตายตายตายมือเป็นละวิ่งเลย อร่อยไหมอร่อยบอกผมด้วยนะครับแม่แม่ครับ อร่อยแม่อร่อยบอกผมด้วยนะครับ เอาไงเอาไงจะตำต่อไหมพ่อค้าเมื่อยมือแล้วครับได้หลายครกแล้ว ลูกตำตำลูกตำเออเออเออโอ้ยควักกับมาความอีกเนาะ เอาไม่เบิ้งอ่ะเออนัวนัวนัวเออนัวนัวนัวอ่ะตำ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 เขาเอาตำบักฮุ้งแหม่ลูกตำบักฮุ้งเออเออเอาคนเล็กคนเล็กคนเล็กไม่ใช่สีผ้าคนหนึ่งสันติเออนั่นคนคนให้มันนัวเอาคน คนเบิ่งเอาแซ่บไปซิมเบิ่งเออตำตำตำเออตำตำตำเออตำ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 เออตำลูกตำเออตำตำตำ ตำดีๆได้ไหมตำไม่แห้งไปตาเข้ากันได้ไหม ตำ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 เออตำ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 เออเออเบิด
พอแล้วตำส้มนั่นได้หลายคุกแล้ว
เบิด มือนี้ขายมดมือค่ะได้100โคกไข่ FC พ่อก่อนพ่อก่อน
ขอบคุณครับก่อนเลย
อันพ่อข้าส้มตำเมื่อยมือแล้วค่ะ
เอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับอย่าลืมอุดหนุนผมนะครับ
เดี๋ยวไปผัดข้าวก่อน
ไปผัดข้าวต่อ
ครับ
บายบายสวัสดีครับ